สวัสดีครับคุณครูอาจารย์นะครับที่ทำหน้าที่อยู่ทางปลายทางนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2557 นะครับสาระการเรียนรู้ศิลปะสาระดนตรีนะครับ สวัสดีไปยังนักเรียนทุกคนนะครับที่อยู่ทั้งต้นทางและก็ทางปลายทาง ตลอดจนถึงท่าน ผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ทำตามบ้านนะครับ ซึ่งขณะนี้ ทุกๆบ้านถ้ามีจานสัญญาณก็สามารถจะรับ สัญญาณดาวเทียมนะฮะเป็นการเรียนการสอนที่ ดูกันสดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการศึกษานั้นเข้าไปถึงในที่บ้านเลย นะครับนอกจากนั้นถ้าท่านมี คอมพิวเตอร์นะสามารถจะรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ วันนี้สาระการเรียนรู้ศิลปะสาระดนตรีจะมีอะไรที่ ให้นักเรียนได้เพิ่มเติมจากทุกๆ ครั้งที่เราเรียนมานะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็มา ทำในสิ่งที่ดีๆมอบให้แก่กันนะครับการ ไหว้ทักทายกันครับขอเชิญยืนขึ้นครับเชิญครับ ไหว้ทักทายกันนะครับก็ง่ายมากครับนักเรียนยืนตรงครับยืนตรง นะฮะยืนตรงแล้วก็ เวลาเราจะไหว้เนี่ยเราขึ้นมาที่ตรงกลางหน้าอกเนี่ยนะฮะ กลางหน้าอกก้มศีรษะ เอามือลงติดต่อกันไปเลยทำติดต่อกันนะฮะกลางหน้าอกก้มศีรษะเอามือลงอย่างนี้นะฮะเป็นการไหว้ทักทายกันจะดูเป็น ความสุภาพเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับพร้อมแล้วนะครับ นักเรียนยืนตรงครับยืนตรง ไหว้ทักทายเพื่อนครั้งที่หนึ่งเตรียม ปฏิบัติกลางหน้าอกก้มศีรษะ เอามือลงเห็นไหมฮะดีมากครับอีกสักครั้งนะครับไหว้ทักทายเพื่อน ครั้งที่สองเตรียม คือยืนตรงนะฮะเตรียม ปฏิบัติกลางหน้าอกก้มศีรษะเอามือลงครับ ครับ อีกสักครั้งนะฮะพร้อมๆกันนะฮะ ไหว้ทักทายเพื่อนครั้งที่สามเตรียม ปฏิบัติกลางหน้าอกก้มศีรษะ เอามือลงนะฮะทำติดต่อกันไปเลยดีมากครับ ต่อไปทบทวน ไหว้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คือคุณพ่อคุณแม่คุณครู พี่ป้าน้าอาคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณย่าเนี่ยทั้งหมดนะเป็นผู้ใหญ่หมดเลย นะครับ ตลอดจน ผู้ที่มีสูงอายุกว่าเราที่เราไปพบเห็นก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ การไหว้นั้นต้องแสดงความเคารพที่ สำรวมด้วยนะฮะแล้วนิ้วชี้ของเราเนี่ยจะอยู่หว่างคิ้วนะฮะ นิ้วหัวแม่มือจะอยู่ประมาณ จมูก นะฮะดูนะครับไหว้ผู้ใหญ่ ครับ ต้องก้มให้ต่ำด้วยพร้อมแล้วลองฝึกนะฮะฝึกลองนะครับ ไหว้ผู้ใหญ่ ครั้งที่หนึ่งเตรียมคือยืนตรง ปฏิบัติ ดีมากครับ ยิ่งนานยิ่งก้มลงไปนานเท่าไหร่ก็ถือว่าให้ความเคารพมากเลยแต่ไม่ต้องนานมากนะฮะ ครั้งที่สองไหว้ผู้ใหญ่ครั้งที่สองเตรียม ปฏิบัติ ดีมากครับนักเรียนหันหน้าไปทางเพื่อนหน่อยนักเรียนครับ เราจะได้ทักทายเพื่อนแล้วนะฮะทักทายเพื่อนด้วยเพลงมารยาทดีเมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีเวลา นักเรียน ร้องเพลงปรบมือตามจังหวะด้วยนะครับ พร้อมแล้ว เตรียม เมื่อเจอกันเราทักกัน สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากกันยกมือไหว้ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะ เมื่อเจอกันเราทักกัน สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากกันยกมือไหว้ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะยอดเยี่ยมมากนักเรียนชั้นประถมปีที่3นะฮะ ทำได้ขนาดนี้ แล้วเพลงก็บอกอยู่แล้วว่าเพลง มารยาทดี โอ้ถ้าทำได้ขนาดนี้นักเรียนเป็นผู้ที่มีมารยาทดีเลยนะ เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะ เมื่อจากการยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะได้แค่นี้นะครับนักเรียนครับติดตัวไป ตลอดชีวิตเลย ใช้ได้จนกระทั่งตลอดชีวิตเลย แล้วก็ทำให้เป็นอัตโนมัตินะ คือคนเราเนี่ยพอเจอกันปั๊บเนี่ยเรายกมือขึ้นไหว้เนี่ยทุกอย่างนี่จะ ดีไปหมดเลย นะแทบจะไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลยถือว่าเป็นการให้เกียรติกันเพราะฉะนั้นครูถึงให้นักเรียนได้ทำ นะอย่างนี้อยากให้เป็นนิสัยแล้วก็ทำบ่อยๆทำจนชิน นะเมื่อวานนี้ครูได้ฟัง รายการของ ช่อง ทีวีจะถ่ายทอดทุกช่อง เดินหน้าประเทศไทย เอาท่านก็ นิมนต์ท่านววชิระเมธีมานะ ท่านบอกว่าทุกอย่างเนี่ยต้องทำให้บ่อยทำให้ชินจนเป็นนิสัย นะแต่ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยก็ คือพูด เป็นอัตโนมัติเลยอะนะ คือทุกอย่าง จะทำให้ นักเรียนหรือทำให้ทุกคนเนี่ย ได้เห็นวัฒนธรรมและสิ่งที่ดีนั้นต้องทำบ่อยทำอยู่เสมอทำเป็นประจำทำจนกระทั่งมันชินเพราะนั้นครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนได้ทำตรงนี้ให้ชินไปเลย นะเพราะว่าการไหว้เนี่ยถือว่า ทุกชาติทุกประเทศรู้จักประเทศไทยก็เพราะการไหว้ที่สวยงามเนี่ยนะ นั้นไหว้ให้สวยไว้ก่อนเป็นคนไทย นะครับเหมือนกับ นักกีฬาของเรานะฮะ ซุปเปอร์บอลใช่ไหมฮะ แล้วก็อะไรกันตอนนี้ก็มีนักแบดมินตันเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ รัชนกใช่ไหม นั่นก็ไหว้สวยเห็นไหมเนี่ยคือการไหว้เพราะฉะนั้นนักเรียนครูอยากให้นักเรียนได้ทำให้เป็น อัตโนมัติ <coughs> ทำบ่อยๆเอาละครับ วันนี้จะ อยากจะให้นักเรียนได้ เป็นนักร้องเลยวันนี้ให้เป็นนักร้องเลยแหละ เพราะว่า บอกตรงๆว่าก็ภูมิใจกับ คนที่เรียนไปในหลายๆคน ได้ไปเป็น AF ก็ไป นั่นก็เรียนไปจากอย่างเหมือนนักเรียนนะครับครูก็สอนไปเขาก็เอาไปฝึกหัด AF ก็มีเดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่เมืองนอก นะอยู่รัสเซียอยู่ประเทศนอกอยู่ร่ำรวยเลย KPN ก็มี KPN นี่ก็จะสลับกัน ระหว่าง AF กับ KPN นี่จะสลับกัน ลูกตาลอันนั้นก็เรียนไปจากครูเหมือนกัน <coughs> แล้วก็ยังมีช่อง7ช่อง3อะไรอีกนะที่ได้เรียนไป วันนี้นักเรียนต้องเป็นนักร้องเหมือนพี่ๆก็ให้ได้เลย นะฮะ จะฝึกตั้งแต่แรกเลย <coughs> ขออภัย จะร้องเพลงมันต้องไกแอมก่อนนะเป็นธรรมดา <coughs> ต้องมีไกแอมก่อนเงี้ย ไกแอมเป็นไหม บางคน ถ้าไกแอมไม่เป็นร้องเพลงไม่เป็นเลยเมื่อกี้ครูไกแอมไม่ฟังเลยจะได้คอโล่งไงเห็นไหม เราก็ต้อง <coughs> ได้ไหม ก่อนอื่นเนี่ยจะร้องเพลงได้ต้องให้คอมันโล่งก่อนถ้าคอเราไม่โล่งร้องเพลงไม่ได้ สังเกตไหมนักร้องเวลาจะร้องเพลงก็ต้องมี <coughs> ใช่ไหม <coughs> เขาแกแอมก่อน วันนี้จะให้แกแอมอย่างมีหลักการเลยเชิญครับยืนขึ้น ครูก็เลยถือโอกาสแกแอมไปด้วย เอาละไอ้งั้นมันไอแล้วไม่ใช่แกแอมแล้ว เขาเรียกแกแอมแกแอมก็ <coughs> อย่างเงี้ยนะ เอาแหละ เข้าที่แล้วได้แล้วนะ ที่ให้ยืนเพราะอะไร เราจะฝึกการใช้เสียงก่อนเราจะเป็นนักร้องที่ดีต้องรู้จักการใช้เสียงหนึ่งกระแอมได้แล้วเขาเรียกกระแอมแหละ <coughs> ดีครูก็ใส่กระแอมไปด้วย <laughs> ต่อไป ง่ายๆ จะต้องทำให้เสียงเราเนี่ยต่ำที่สุดทำได้เสียงอะไรที่ต่ำที่เราเคยได้ยินเสียงอะไรต่ำ เสียงซันตาคลอสครับ ยังไม่ตามซันตาคลอสต้อง ลองนี้ ซันตาคลอสเวลาที่เขาจะแจกของขวัญเนี่ยเวลาซันตาคลอสแบกของขวัญมาจะร้อง ทำนี้ครับ